สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับครูเสกสรรลุนรีนะครับ วันนี้นะครับครูจะมาต่อในแบบฝึกหัด ที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงแบบฝึกหัดที่ สามสิบ นะครับ เริ่มกันเลยนะครับ แบบฝึกอ่านที่ ยี่สิบเอ็ด แบบฝึกอ่านแม่กดคำหนึ่งพยางค์ จอ เอ เจ เจ ดอ เจ็ด จอ เอ เจ เจ ดอ เจ็ด ผอ เอ เพ เพ ดอ เผ็ด ผอ เอ เพ เพ ดอ เผ็ด มอ เอ เม เม ดอ เม็ด มอ เอ เม เม ดอ เม็ด จอ อ จอ จอ ดอ จอด จอ อ จอ จอ ดอ จอด บอ อ บอ บอ ดอ บอด บอ อ บอ บอ ดอ บอด ปอ อ ปอ ปอ ดอ ปอด ปอ อ ปอ ปอ ดอ ปอด บอ อัว บัว บัว ดอ บวช บอ อัว บัว บัว ดอ บวช ปอ อัว ปัว ปัว ดอ ปวด ปอ อัว ปัว ปัว ดอ ปวด สอ อัว สัว สัว ดอ สวด สอ อัว สัว สัว ดอ สวด เจ็ด เผ็ด เม็ด จอด บอด ปอด บวช ปวด สวด แบบฝึกอ่านที่ ยี่สิบสอง แบบฝึกอ่านแม่กบคำหนึ่งพยางค์ ตอ อะ ตะ ตะ บอ ตับ ตอ อะ ตะ ตะ บอ ตับ ดอ อะ ดะ ดะ บอ ดับ ดอ อะ ดะ ดะ บอ ดับ สอ อะ สะ สะ บอ สับ สอ อะ สะ สะ บอ สับ จอ อา จา จา บอ จาบ จอ อา จา จา บอ จาบ ดอ อา ดา ดา บอ ดาบ ดอ อา ดา ดา บอ ดาบ อ อา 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 บอ อาบ อ อา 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 บอ อาบ บอ อัว บัว บัว บอ บวบ บอ อัว บัว บัว บอ บวบ อ อัว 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 บอ อวบ อ อัว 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 บอ อวบ รอ อัว รัว รัว บอ รวบ รอ อัว รัว รัว บอ รวบ ตับ ดับ สับ จาบ ดาบ อาบ บวบ อวบ รวบ แบบฝึกอ่านที่ ยี่สิบสาม แบบฝึกอ่านแม่กบคำหนึ่งพยางค์ หอ อุ หุ หุ บอ หุบ หอ อุ หุ หุ บอ หุบ ยอ อุ ยุ ยุ บอ ยุบ ยอ อุ ยุ ยุ บอ ยุบ ชอ อุ ชุ ชุ บอ ชุบ ชอ อุ ชุ ชุ บอ ชุบ จอเอะเจะ เจะบอเจ็บ จอเอะเจะ เจะบอเจ็บ หอเอะเห เหบอเห็บ หอเอะเห เหบอเห็บ ลอเอะเละ เละบอเล็บ ลอเอะเละ เละบอเล็บ บอแอแบ แบบอแบบ บอแอแบ แบบอแบบ อแอแอ แอบอแอบ อแอแอ แอบอแอบ คอแอแค แคบอแคบ คอแอแค แคบอแคบ หุบ ยุบ ชุบ เจ็บ เห็บ เล็บ แบบ แอบ แคบ แบบฝึกอ่านที่ ยี่สิบสี่ แบบฝึกอ่านแม่กบ คำหนึ่งพยางค์ จอโอะโจะ โจะบอจบ จอโอะโจะ โจะบอจบ ตอโอะโตะ โตะบอตบ ตอโอะโตะ โตะบอตบ ลอโอะโละ โละบอลบ ลอโอะโละ โละบอลบ อโอโอ โอบอโอบ อโอโอ โอบอโอบ ฉอโอโฉ โฉบอโฉบ ฉอโอโฉ โฉบอโฉบ ยอโอโย โยบอโยบ ยอโอโย โยโบโยบอโยบ รอเอียเรีย เรียบอเรียบ รอเอียเรีย เรียบอเรียบ ฉอเอียเฉีย เฉียบอเฉียบ ฉอเอียเฉีย เฉียบอเฉียบ สอเอียเสีย เสียบอเสียบ สอเอียเสีย เสียบอเสียบ จบ ตบ ลบ โอบ โฉบ โยบ เรียบ เฉียบ เสียบ แบบฝึกอ่านที่ ยี่สิบห้า แบบฝึกอ่านแม่กงคำสองพยางค์ ชออิชิ ชิงอชิง ชออะชะ ชะงอชัง ชิงชัง กออากา กางอกาง กอเอเก เกงอเกง กางเกง วออะวะ วะงอวัง วออะวะ วะงอวัง วอเอเว เวงอเวง วอเอเว เวงอเวง วังเวง ปอโอโป โปงอโปง ลออาลา ลางอลาง โปงลาง นออานา นองอนาง นออานา นางอนาง ฟออะฟะ ฟะงอฟัง ฟออะฟะ ฟะงอฟัง นางฟัง ยออะยะ ยะงอยัง ดออีดี ยังดี คออิคิ คิงอคิง คออิคิ คิงอคิง คออคอ คองอคอง คออคอ คองอคอง คิงคอง จออจอ จองอจอง จออจอ จองอจอง ยออะยะ ยะงอยัง ยออะยะ ยะงอยัง จองยัง ถออะถะ ถะงอถัง ถออะถะ ถะงอถัง ผอโอโพ ผอโอโผ ผงอผง ผอโอโผ ผงอผง ถังผง ชออูชู งออัวงัว งัวงองวง งออัวงัว งัวงองวง ชูงวง ตออัวตัว ตัวงอตวง ตออัวตัว ตัวงอตวง ยออายา ตวงยา มออามา มออมอ มองอมอง มออมอ มองอมอง มามอง ชิงชัง กางเกง วังเวง โปงลาง นางฟัง ยังดี คิงคอง จองยัง ถังผง ชูงวง ตวงยา มามอง แบบฝึกอ่านที่ ยี่สิบหก แบบฝึกอ่านแม่กงคำสองพยางค์ จออูจู จูงอจูง หออาหา หางอหาง จูงหาง บออาบา บางอบาง บอเอาเบา บางเบา หออูหู กออากา กางอกาง หูกาง ดออะงอดัง ดออะดะ ดะงอดัง ปออะปะ ปะงอปัง ดังปัง ฟออะฟะ ฟะงอฟัง สอเอียเสีย เสียงอเสียง ฟังเสียง สออูสู สูงอสูง จออะจะ จะงอจัง สูงจัง วออาวา วางอวาง รอเอียเรีย เรียงอเรียง วางเรียง จอโอโจะ โจะงอจง ออาอา อางออาง จงอาง ทออำ ทำ รออะระ ระงอรัง ทำรัง ถออุถุ ถุงอถุง ถออุถุ ถุงอถุง ยออายา ยางอยาง ถุงยาง ลอโอะโละ โละงอ ลง รอแอแร แรงอแรง ลงแรง ผอแอแผ แผงอแผง พออะพะ พะงอพัง แผงพัง จูงหาง บางเบา หูกาง ดังปัง ฟังเสียง สูงจัง วางเรียง จงอาง ทำรัง ถุงยาง ลงแรง แผงพัง แบบฝึกอ่านที่ ยี่สิบเจ็ด แบบฝึกอ่านแม่กนคำสองพยางค์ ยออือยือ ยือนอยืน ยออะยะ ยะนอยัน ยืนยัน กออะกะ กะนอกัน กออะกะ กะนอกัน ยออายา กันยา ทออุทุ รอเอียเรีย เรียนอเรียน ทุเรียน ดอเออเดอ เดอนอเดิน ชอโอะโชะ โชะนอชน เดินชน วอโอะโวะ โวะนอวน วอเอียเวีย เวียนอเวียน วนเวียน ฝออะฝะ ฝะนอฝัน ฝออะฝะ ฝะนอฝัน ดออีดี ฝันดี วออะวะ วะนอวัน วออาวา วานอวาน วันวาน สออาสา สานอสาน หอแอเห สานเห ดออิ ดิ ดินอดิน ปออือปือ ปือนอปืน ดินปืน งอเอะเงอะ เงอะนอเงิน ทออุทุ ทุนอทุน เงินทุน หอมออุนอหมุน หอมออุมุ มุนอหมุน วอเอียเวีย เวียนอเวียน หมุนเวียน ทอเอเท ปออูปู ปูนอปูน เทปูน ยืนยัน กันยา ทุเรียน เดินชน วนเวียน ฝันดี วันวาน สานเห ดินปืน เงินทุน หมุนเวียน เทปูน แบบฝึกอ่านที่ ยี่สิบแปด แบบฝึกอ่านแม่กนคำสองพยางค์ กอำกำ นออะนะ นะนอนัน กำนัน วออะวะ วะนอวัน คออือคือ คือนอคืน วันคืน ยออือยือ ยือนอยืน ดออูดู ยืนดู ยอโอโย โยนอโยน หออิหิ หินอหิน โยนหิน บออิบิ บินอบิน วอโอะโวะ โวะนอวน บินวน ชอโอะโชะ โชะนอชน ฉออะฉะ ฉะนอฉัน ชนฉัน ตออาตา ชออัวชัว ชัวนอชวน ตาชวน จออำจำ นออัวนัว นัวนอนวล นออัวนัว นัวนอนวล จำนวน กออัวกัว กัวนอกวน จอไอใจ กวนใจ จอเอือเจือ จออาจา จานอจาน เจือจาน พออะพะ พะนอพัน ตอรออีตรี พันตรี ฟอแอแฟ แฟนอแฟน ชออะฉะ ฉะนอฉัน แฟนฉัน กำนัน วันคืน ยืนดู โยนหิน บินวน ชนฉัน ตาชวน จำนวน กวนใจ เจือจาน พันตรี แฟนฉัน แบบฝึกอ่านที่ ยี่สิบเก้า แบบแบบฝึกอ่านแม่กม คำสองพยางค์ อไอไอ จออาจา จามอจาม ไอจาม ตออาตา ตามอตาม หออาหา ตามหา ยออายา อโอโอ โอมออม ยาอม คอโอโค โคมอโคม ฟอไอไฟ โคมไฟ จอไอใจ งออางา งามองาม ใจงาม ตออูตู ตูมอตูม ตออาตา ตามอตาม ตูมตาม มออะมะ ยอโอโย โยมอยม มะยม ชอโอโช โชมอชม พออูภู ชมพู อไอไอ ตออิติ ติมอติม ตอไอติม ลออือลือ ลือมอลืม ลอชออิชิ ชิมอชิม ลืมชิม มออะมะ ขออาขา ขามอขาม มะขาม ดออาดา ดามอดาม ขออาขา ดามขา ไอจาม ตามหา ยาอม โคมไฟ ใจงาม ตูมตาม มะยม ชมพู่ ไอติม ลืมชิม มะขาม ดามขา แบบฝึกอ่านที่ สามสิบ แบบฝึกอ่านแม่กมคำสองพยางค์ ทออาทา ยอแอแย แยมอแยม ทาแยม จอเอียเจีย เจียมอเจียม ตออัวตัว เจียมตัว ชออุชุ ชุมอชุม นออุนุ นุมอนุม ชุมนุม กอรออะกระ ดออุดุ ดุมอดุม กระดุม กออุกุ กุมอกุม มออือมือ กุมมือ ถออือถือ นออัวนัว นัวมอนวม ถือนวม มออะมะ ตออูตู ตูมอตูม มะตูม รออุรุ รุมอรุม ตออตอ ตอมอตอม รุมตอม คออาคา รอโอโร โรมอรม รอโอโร โรมอรม คารม คออุคุ คุมอคุม กอเอเก เกมอเกม คุมเกม ตอเออเตอ เตอมอเติม ตอเอะเตะ เตะมอเต็ม เติมเต็ม ปอลออาปลา คอเอะเคะ เคะมอเค็ม ปลาเค็ม ทาแยม เจียมตัว ชุมนุม กระดุม กุมมือ ถือนวม มะตูม รุมตอม คารม คุมเกม เติมเต็ม ปลาเค็ม